สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินนะคะ อีกหนึ่งพิกัดของเรานะคะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ เรามีพร้อมเสิร์ฟนะคะ ตรงนี้ค่ะ100 กว่าไร่นะคะ100 กว่าไร่มีความพร้อมนะคะเนี่ยถนนนี่ก็คือเป็นถนนลาดยางนะคะ ไฟฟ้ามาถึงที่หน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเป็นถนนลาดยางนะคะนี่ถนนเข้ามายังที่ดินของเรานะคะ100 กว่าไร่นะคะ ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะด้านหน้านะคะ นะคะเนี่ยเป็นพาชมนะคะ เราจะเริ่มต้นที่ตารางวาละ 1,500 ถึง 2,400 บาทนะคะ หรือเริ่มต้นที่แปลงละ 600,000 บาทเท่านั้นค่ะเปิ้ลจะขอบอกว่าถูกมากค่ะถูกมากค่ะ600,000 บาทนี่ท่านผ่อนได้นะคะ เราให้ท่านผ่อนได้เลยค่ะ 3-5 ปีนะคะ ง่ายๆค่ะวางเงินดาวกับเราพร้อมทำสัญญานะคะ พร้อมทำสัญญาท่านก็สามารถที่จะเข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินได้เลยเนี่ยค่ะ เริ่มจากล็อกนี้เลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟ100 กว่าไร่นะคะเนี่ยค่ะเวิร์งนี้หมดเลยนะคะ ของเราทุกล็อกค่ะ100 กว่าไร่หนุนยาวสุด สุดไปนู่นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทั้งเวิร์งของเราเนี่ย4-5 ล็อกตรงนี้ค่ะ100 กว่าไร่ของเราหมดเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ซึ่งเราจะทำการเปิดจองเร็วๆนี้ค่ะ เร็วๆนี้นะคะ ติดตามเปิ้ลไว้นะคะ ที่ดินเงินผ่อนองครักษ์จังหวัดนครนายก พร้อมเสิร์ฟทุกท่าน100 กว่าไร่ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องถามนะคะว่าถมให้ไหมไม่ถมนะคะ ขายที่ดินตามสภาพนะคะ เราขายตามสภาพนะคะ ตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะ เริ่มต้นที่แปลงละ 600,000 บาทเท่านั้นนะคะ ที่ดินองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ธรรมชาติอยู่ก็อยู่ไม่ไกลแหล่งชุมชนนะคะ ไม่ไกลแหล่งชุมชนนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นเสาไฟฟ้ามาถึงหน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกล็อกเลยค่ะ ตั้งแต่นู่นล็อกนู่นมาเลยนะคะ1 2 3 4 5ล็อกของเรายาวไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะมันมารีวิวสดๆอยู่หน้าแปลงที่ดินนะคะ องครักษ์จังหวัดนครนายกเนี่ยค่ะ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟทุกๆท่านอีก100 กว่าไร่นะคะ แปลงเริ่มต้นแปลงละ 600,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ แปลงละ 600,000 บาทนะคะ เราก็จะไล่มาเรื่อยๆนะคะสำหรับที่ดินองครักษ์จังหวัดนครนายก ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รีบทักมาบอกเปิ้ลไว้เลยนะคะ แจ้งชื่อกับเบอร์โทรกับเปิ้ลไว้ได้เลยนะคะ เมื่อผังที่ดินเรียบร้อยนะคะ วันเปิดจองเรียบร้อยนะคะ เปิ้ลจะรีบโทรศัพท์แจ้งลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่ดินนะคะเป็นการลงทุนในที่ดินเนี่ยค่ะเป็นการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มนะคะ จะไม่เหมือนสินทรัพย์ตัวอื่นนะคะ อนาคตถ้าความเจริญเข้ามาถึงยิ่งกว่านี้ที่ราคาที่ดินก็จะพุ่งสูงขึ้นนะคะ พุ่งทะยานสูงขึ้นนะคะ เป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนค่ะสำหรับที่ดินตรงนี้นะคะ เรามีพร้อมเสิร์ฟ100 กว่าไร่นะคะ ตรงนี้ค่ะ เริ่มที่ตารางวาละ 1,500 ถึง 2,400 นะคะ หรือเริ่มที่แปลงละ 600,000 บาทเท่านั้น ที่สำคัญคือผ่อนได้ค่ะ ผ่อนได้ 5 ปีนะคะ วางเงินดาวน์ทำสัญญากับเรานะคะแล้วก็สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในการปลูกผัก ถมดินจะปลูกผัก หรือจะปงพืชผลทางการเกษตรนะคะ ได้หมดเลยนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ บรรยากาศดีค่ะ อากาศสดชื่นปลอดโปร่งค่ะ เนี่ยค่ะ โอโซนดีค่ะ แถวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่ดินองครักษ์นครนายกนะคะเร็วๆนี้ค่ะ ติดตามเปิ้ลไว้นะคะ แล้วก็ถ้าสนใจก็รีบทักมาแจ้งชื่อกับเบอร์โทรไว้กับเปิ้ลได้เลยนะคะ รีบทักมานะคะ เพจขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ 0902758309 นะคะ YouTube นะคะ รบกวนกดติดตาม YouTube ให้เปิ้ลด้วยนะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ สวยมากค่ะ ลาไปก่อนนะคะ